สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทรูมันนี่ หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ในช่องหลักตอนนี้นะครับเนื่องจากมีหลายคนบอกว่าให้เปิดระบบสมาชิกก็ กำลังอยู่ในช่วง การดำเนินการเนาะส่วนสิทธิพิเศษมันก็น่าจะได้พวกป้ายหรือว่าอีโมจิอะไรต่างๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับว่ามันควรจะมีสิทธิพิเศษอะไรยังไงก็เพื่อนๆสามารถแนะนำกันได้นะครับ ว่าปกติแล้วเขา เอ่อได้อะไรกันบ้างก็นั่นแหละครับวันนี้เราก็ไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่าเนื่องจากเนื้อหาในตอนนี้บอกได้เลยว่าโคตรสนุก อย่างที่เกริ่นไปใน อี พี ที่แล้วเนาะว่าเด็กดาบนั้นจะเข้าปะทะกับกูซานตงเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ตอนนี้เลยนะครับไม่ขี้โกงห้ามกอด้วยว่าระหว่างกูซานตงกับเด็กดาบใครจะเป็นฝ่ายชนะหนึ่งคือ ทารกวิญญาณโลหิตที่อยู่ในร่างของจัวฟาน เปรียบประดุจดังกับจัวฟานตอนวัยเยาว์เขานั้นได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบุคลิกความคิดนิสัยรวมไปถึงเคล็ดวิชาหลากหลายมากมายจากจัวฟาน หนำซ้ำยังถูกล้อมรวมเข้ากับห้าดาบศักดิ์สิทธิ์ในตำนานไม่รู้ว่าเมื่อต้องมาเผชิญกับกูซานตงหลังจากที่เขานั้นผ่านไปร้อยปีบอกได้เลยว่าในเวลานี้เองกูซานตงเขาก็มั่นใจเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์วัยเยาว์แต่เราก็คงกล่าวได้ว่าผ่านไปร้อยปีกูซานตงในเวลานี้นี้ตบได้ทุกคนหากไม่นับจั่วฟาน เอาละครับเช่นนั้นแล้ว เราก็ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเราจั่วฟานนั้นเขาได้ทำการล้อมรวมดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าเล่มให้เป็นหนึ่งดาบในตำนานนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงนั้นก็ได้ออกมาปรากฏเป็นเด็กน้อยอายุหกหรือเจ็ดขวบเด็กคนนี้นั้นอ้างตัวว่าตนเองนั้นเปรียบประดุจดังลูกชายของจัวฟานเขานั้นมีทุกอย่างเหมือนกับ จัวฟานแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทักษะประสบการณ์ นิสัยหนำซ้ำเขายังได้เส้นทางวิถีแห่งดาบทั้งห้าเล่มที่จัวฟานนั้นไปยังจุดสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าเด็กดาบผู้นี้นั้นทำให้จัวฟานแอบเสียวสันหลังเนื่องจากในอดีตนั้นเขาไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองได้ไปทำอะไรให้ทารกวิญญาณโลหิตนั้นขุ่นเคืองหรือไม่ หากวันนี้เขาได้อวตารกายร่างเป็นมนุษย์เกรงว่าเขาคงจะต้องระแวงหลังอยู่ตลอดเวลา เช่นนั้นแล้วนะครับจัวฟานของเราจึงได้ทดลองสอบถามรวมไปถึงเล่นแง่ ว่าท้ายสุดแล้วเขานั้นจงรักภักดีต่อตนเองมากแค่ไหนซึ่งในนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนื่องจากกูซานตงที่เห็นว่าเด็กดาบจู่ๆก็จะมาเป็นผู้พิทักษ์จู่ๆจะมาเป็นดาบให้กับจั่วฟานเป็นผู้คุ้มกันเขานั้นไม่ยอมที่จะให้พ่อของตัวเองเนื่องจากกูซานตงของเราก็ดูหวงคุณพ่อเป็นอย่างมากเขาจึงได้เข้าไปเย้ยหยันนะครับและแล้วเด็กดาบก็ไม่รอช้ากล่าวท้าสู้กับกูซานตงในทันทีแน่นอนด้วยความใจร้อนของกูซานตงมีหรือเขาจะ ปฏิเสธเนื่องจากถ้านับเฉพาะโลกมนุษย์ในภาคของโลกมนุษย์นั้นกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่านอกจากจั่วฟานกับปายลียู่เถียนโลกมนุษย์นั้นใครก็ได้กูซานตงของเราคงจะไม่หวั่นเกรงหรือพ่ายแพ้ใครเป็นแน่แท้เอาละสิครับตอนนี้นั้น เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะตัดภาพมาที่สถานที่แห่งหนึ่งจากเดิมนั้นเมืองหวงซีที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ก่อนหน้านี้นั้นมีแต่ความเงียบสงัดหลังจากหมดเสียงโหยหวนแต่คราวนี้ไม่ใช่เมืองหวงซีอีกแล้วมันนั้นเป็นหุบมันนั้นเป็นหุบเขาที่ว่างเปล่าห่างออกมาจากเมืองหวงซีหลายร้อยไมล์ คียานไห่ของเรานั้นเขาก็ได้ทำเขาก็ได้ตั้งแผงทำบางสิ่งบางอย่างและแล้วเขานั้นก็ได้ตะโกนขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ เราทุกคนนั้นต่างก็มีสิทธิ์เลือกมีความคิดเป็นของตัวเองไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับความคิดและสิ่งที่ต้องการแลกเปลี่ยน คนหนึ่งนั้นก็คือ นายน้อยของเรากูซานตงผู้แข็งแกร่งเขาคือ ลูกหลานของ ห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนั้นคือตัวตนของเด็ก เด็กน้อยผู้ลึกลับอ้างตัวว่าเป็นผู้พิทักษ์ของพ่อบ้านจั่ว การหลอมรวมกันของดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าเล่มเอาล่ะ อัตราอัตราส่วนการพนันนั้นห้าต่อหนึ่งเลือกเลยทันทีที่สิ้นเสียงนะครับตอนนี้ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินออกมาข้างหน้าและก็ได้นำสมบัติของตัวเองนั้นโยนลงไปบนโต๊ะพนันมีทั้งยาเม็ดวิญญาณมีทั้งดาบวิเศษ นำซ้ำยังมีแม้แต่สมุนไพรโอสถทิพย์ที่หาได้ยากยิ่งทันใดนั้นจู่ๆในขณะที่ผู้คนต่างก็หยิบสมบัติมีค่าของตัวเองออกมาจู่ๆเหล้าสีแดงก็ได้ถูกโยนลงมาบนโต๊ะด้วยเสียงดังปัง เมื่อผู้คนเห็นสิ่งนี้อดไม่ได้ที่จะ แปลกใจนะครับและหันไปมองว่าใครกันมันกล้าเอาเหล้ามาใช้ในการพนัน ขียานไทยของเรานั้นเลือดเลือดสูบฉีดนางนั้นโมโหเล็กน้อยจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นหันไปมองยังทิศทางของชายที่ยื่นสิ่งนั้นมาซึ่งแน่นอนเขานั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเซียนเมาราชาดาบจอมเมรัยจูเจียนเซียนนั่นเองเขานั้น ก็ได้ใช้เหล้าในการเดิมพันครั้งนี้คียานไทยของเรานั้นไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่า ไม่เอาหน้าสหายถึงแม้ว่าข้านั้นจะบอกว่า เดิมพันอะไรก็ได้เนื่องจากนี่นั้นเป็นการเดิมพันเพียงเพื่อความสนุกแต่ท้ายสุดแล้ว มันนั้นก็ควรมีความสมเหตุสมผล เจ้านั้นกลับใช้สิ่งนี้มาเพื่อเดิมพันบอกได้เลยว่าเหล้าของเหล้าของท่านนั้น อาจจะมีค่าน้อยกว่าหินวิญญาณสิบก้อนหินวิญญาณสิบก้อนมันก็ไม่คุ้มเอ๋เจ้าพูดอย่างนั้นได้อย่างไรหินวิญญาณสิบก้อน มันมันไร้ค่ากว่าหินวิญญาณเจ้าพูดมาได้ยังไงเจ้ารู้ไหมนี่คืออะไร ใบหน้าของจูเจียนเซียนนะครับเย้ยหยันเขาพูดต่อในทันทีว่าก่อนที่ข้าจะมายังศาลที่แห่งนี้ณแดนศักดิ์สิทธิ์ใช่แล้วก่อนที่ข้าจะขึ้นมากับพวกเจ้าข้านั้นแวะไปที่ตระกูลมู่หลงสิ่งนี้นั้นมีราคาและหาได้ยากยิ่งมันนั้นไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไป บอกได้เลยว่าถ้าข้ามีสมบัติอื่นติดตัววันนี้ข้าไม่มีทางที่จะยอมนำสิ่งนี้มาเดิมพันหรอกฮึมด้วยท่าทีที่เหยียดหยามและเย้ยหยัน ในเวลานี้อาคียานไฮก็ได้แต่สายเสียสะสายศีรษะด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นเอาวะจะใช้เหล้าเดิมพันก็ใช้เหล้าเดิมพัน ในเวลานี้นะครับ ในเวลานี้ก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่างั้นเหรอ เช่นนั้นแล้วในเมื่อเจ้ายืนยันเช่นนั้นข้าจะเห็นแก่หน้าท่านแล้วท้ายสุดแล้วเจ้าจะเลือกฝ่ายไหนงั้นเหรอแน่นอนไม่ต้องพูดของมันแน่อยู่แล้วกูซานตง ลูกชายของพ่อบ้านจั่วยังไม่ต้องสงสัยมุมปากของเขายกขึ้นด้วยรอยยิ้มที่เย้ยหยันนะครับเขาพูดด้วยท่าทีที่มีความสุขจากนั้นเขาก็ หันไปยังทิศทางของกิยันไฮตอนนี้ทุกคนต่างก็คุ้นเคยกันดีเราทุกคนมาที่นี่พร้อมกันและผ่านอะไรมาด้วยกัน ด้วยความแข็งแกร่งของกูซานตงนั้นหาใครยากที่จะเปรียบเทียบหนำซ้ำเขาอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าพวกเราไปมากแล้วด้วยซ้ำ ในเวลานี้ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนที่เขามาทุกคนก็ไปถึงอย่างขั้นระดับราชันวิญญาณแล้วเช่นนั้นเขาที่เลื่อนขั้นพลังความแข็งแกร่งของเขาก็ต้องเพิ่มมากขึ้นส่วนในฝั่งของศัตรูนั้นคู่ต่อสู้เด็กดาบ เรานั้นมองไม่เห็นและไม่รู้ถึงความสามารถของเขาเพื่อความปลอดภัยข้านั้นขอเลือกกูซานตงเสียดีกว่าทันทีที่เขาพูดจบนะครับ คนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วยในทันทีใช่แล้วหากเปรียบเทียบกันแล้วกูซานตงพวกเขานั้นรู้จักดีว่ามีความสามารถและความเก่งกาจมากขนาดไหน แต่แต่ทว่านะครับในเวลานี้ อย่างไรก็ตามจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นบัดนี้นั้น พินตัวหนึ่งก็ได้ถูกโยนไปกลางโต๊ะพนันและแล้วก็มีเสียงสบายสบายดังขึ้นผ่านหูของผู้คนเอาล่ะข้านั้นขอพนัน ข้างของเด็กหนุ่มเด็กดาบยังไงล่ะเอ๋หลิวมู่ปาย ทุกคนนั้นต่างก็หันไปมองนะครับทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกใจ นี่หรือว่าเจ้ารู้ถึงความแข็งแกร่งของเด็กดาบงั้นเด็กดาบนั่นงั้นเหรอ เจ้าจึงเลือกที่จะพนันข้างเขา ด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายนะครับหลิวมูปายนั้นก็ส่ายหัวอย่างช้าๆเขาพูดต่อในทันทีว่าไม่ข้าไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของเด็กดาบผู้นั้นหรอกนะแต่ข้ามั่นใจได้ว่าต่อหน้าความแข็งแกร่งของจั่วฟานคนผู้ใดก็ตามที่สามารถเป็นผู้พิทักษ์และเป็นดาบประจำตัวของเขาได้นั้นเกรงว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งมากเป็นแน่แท้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากการที่กูซานตงนั้นใจร้อนเกินไป เขานั้นเลือกที่จะยอมรับการท้าทายของผู้อื่นอย่างง่ายดายโดยไม่รู้ความสามารถของศัตรูเลยมันอันตรายเป็นอย่างมากดังคำกล่าวโบราณที่ว่า รู้จักเขารู้จักเราแน่นอนรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งตอนนี้กูซานตงเขาอยู่ในที่สว่างทุกคนรู้ความสามารถของเขาดีแต่เด็กดาบนั้นอยู่ในความมืด ไม่มีใครรู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของเจ้าหนูนั่นเช่นนั้นแล้ว ข้าจึงเลือกเดิมพันในฝั่งของเด็กดาบ เอ๋นั่นก็สมเหตุสมผลแล้ว ในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของราชาพินเพลงที่เขานั้นได้ ประสบพบเจอกับความขมขื่นเขานั้นมีเพียงแต่ไฟแค้นที่เต็มอยู่ในอกของเขาตลอดมาหลังจากได้ล้างแค้นไปลีลู่ หลังจากที่ได้ล้างแค้นไปลียู่เถียนรวมไปถึงได้จัดการโค่นล้ม ทวีปจงโจและจักรวรรดิดาราดาบเขานั้นจึงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและไม่มีอะไรที่ต้องติดค้างอีกต่อไปวันนี้นั้นเขาก็ได้มีสีหน้าท่าทีที่อารมณ์ดีมีความสุขไม่เหมือนกับในอดีตอีกต่อไปและแล้วในเวลานี้นั้น เมื่อได้ยินเหตุผลของหลิวมู่ปายทุกคนต่างก็ลังเล เอาละจะเลือกกูซานตงหรือว่าดิกดาบดีจูเจียนเซียนนะครับอดไม่ได้ที่จะเลียปากและแล้วเขานั้นก็ได้ขยับ เขานั้นก็ได้ ขยับขวดเหล้าของตัวเองไปฝั่งของดิกดาบ เออเอาละหลิวมู่ปายบัดนี้ชายชราจะลองเชื่อใจเจ้าสักครั้งแต่บอกได้เลยว่าหากแพ้เจ้าจะต้องชดเชยให้ข้าเข้าใจไหมสำหรับเหล้าขวดนี้ของข้าหลิวมู่ปายของเรานั้นยิ้มเล็กน้อยนะครับเขาก็ได้ตอบไปในทันทีไม่มีปัญหา นอกจากนี้อย่าว่าแต่ฝั่งท่านเลย ไม่ใช่ของสำคัญของท่านคนเดียวหรอกนะ พินเพลงของข้าเองก็ตั้งอยู่ในการเดิมพันนี้ด้วยฮ่าฮ่าฮ่าหลิวมู่ไปนะครับพูดด้วยรอยยิ้มเขานั้นไม่ได้สนใจอะไรเลยเขามองไปที่จุดสูงสุดของยอดเขาบัดนี้นั้นเราก็จะได้เห็นร่างของชายสองคนที่กำลังยืนประจันหน้ากันอยู่เอาละสิครับการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้น ในทางกลับกันนะครับบัดนี้นั้นจัวฟานรวมไปถึงหลัวหยุนไห่และคนอื่นๆนั้นก็ยืนอยู่อย่างเงียบๆบนยอดเขามองหน้ากันและกัน จากนั้นก็จ้องมองไปที่ฝั่งของกูซานตงกับเด็กดาบที่กำลังจะเข้าประชันฝีมือกัน ในฝั่งของกูซานตงนะครับสายตาของเขาเต็มไปด้วยไฟแห่งสงครามจัวฟานของเราจ้องมอง จัวฟานของเราก็จ้องมองเหตุการณ์อย่างจริงจังนะครับเขาไม่อยากที่จะละสายตาหลัวหยุนไห่หันไปมองที่จัวฟานจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า พี่ชายจัวฟานเด็กดาบนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนเขาสามารถต่อสู้แข่งขันกับกูซานตงได้หรือไม่ ไม่เป็นไรมันน่าจะไม่มีปัญหาด้วยการพยักหน้าเล็กน้อยนะครับจัวฟานพูดต่อในทันทีว่าแม้ว่ากูซานตงนั้น จะบุกขึ้นไปยังจุดเริ่มต้นของราชันวิญญาณหลังจากที่มายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แต่เด็กดาบนั้นเขาเองก็ได้รับหลอมรวมและเกิดขึ้นมาจากจิตวิญญาณดั้งเดิมของข้าหนำซ้ำเขายังหลอมรวมกับพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าเล่มอีกกล่าวได้อีกในหนึ่งทารกวิญญาณโลหิตนั้น ในอดีตเขาเคยอยู่ในร่างกายของข้ามีจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับข้าและหนำซ้ำบัดนี้นั้นเขามีความสามารถครึ่งหนึ่งของข้า ไม่ว่าอะไรที่ข้าทำได้เขานั้นแทบที่จะทำได้เกือบทุกอย่างยกเว้นแค่ดวงตาคู่นี้เท่านั้นถ้าสู้กับกูซานตงเกรงว่าเด็กดาบนั้นเขาไม่น่าจะตกเป็นควายเสียเปรียบเหอะไรกัน ร่างกายสั่นเทานะครับทุกคนที่ยืนอยู่ใกล้สถานที่แห่งนั้นต่างก็ตกตะลึงการรวมกันของ พลังดาบทั้งห้าเล่มหนำซ้ำยังมีพลังของจัวฟานทุกวิชาที่จัวฟานสามารถใช้ได้นี่มันจะ โอ พี เกินไปแล้ว ใช่แล้วนี่อาจจะเป็น ใช่แล้วนี่นี่สินะคือเหตุผลที่เขานั้น สามารถเป็นผู้พิทักษ์และเป็นดาบให้กับจัวฟานได้จัวฟานก็พยักหน้านะครับและพูดต่อในทันทีว่าตามคำพูดของเขาเขานั้นเหมือนข้า เขาเองก็คงจะอยู่ในระดับขั้นกลางของราชันวิญญาณแต่ข้านั้นอยากรู้ว่าด้วยพลังที่แท้จริงของเขา เขานั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนเช่นนั้นแล้วมันเป็นโอกาสอันดีมากที่เขานั้นต่อสู้กับกูซานตงในวันนี้เขาพยักหน้าอย่างชัดเจนนะครับทุกคนต่างก็ เข้าใจและถอนหายใจออกมาอย่างขมกลืนอนิจจากูซานตงเอ๋ยระวังตัวด้วยเสี่ยวเอ้อเองก็มองด้วยความเป็นห่วง ในเวลานี้นะครับเนื่องจากเด็กคนนั้นกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าไม่ใช่มนุษย์ จะบอกว่าเป็นมนุษย์ก็ไม่เชิงแต่เด็กคนนั้นคือดาบของท่านพ่อท้ายที่สุดแล้วชัยชนะหรือความพ่ายแพ้นั้นตัดสินกันในชั่วพริบตาไม่รู้ว่าจะเป็นดาบของจัวฟานหรือว่าจะเป็นลูกหลานของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โอกาสนั้นสามารถออกไปได้ทั้งสองฝั่งไม่รู้ตัวตนอีกฝ่ายบัดนี้นั้นเมื่อจ้องมองไปที่ฝั่งตรงข้ามนะครับกูซานตงอดอดไม่ได้ที่จะ แปลกประหลาดใจเนื่องจากตุ๊กตาตัวน้อยเด็กคนนี้นั้นอายุน้อยกว่าสิบขวบด้วยซ้ำ ต่อหน้าเขาที่เป็นถึงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แต่เด็กคนนี้นั้นยังไม่มีท่าทีที่หวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อยมันคุ้มค่าที่เด็กคนนี้นั้นกล้าดีมาท้าทายข้า หากเปรียบประดุจดังเด็กดาบนะครับเป็นเด็กในโลกมนุษย์ธรรมดาเกรงว่าด้วยการขยับนิ้ว แค่นิ้วเดียวกูซานตงของเราก็คงจะสามารถปลดขยี้เด็กดาบได้แต่เด็กดาบนั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเอาละสิครับ การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว กูซานตงของเราที่กำลังจะเริ่มต้นการต่อสู้บัดนี้นั้นเขามองไปที่เด็กดาบจากนั้นเมื่อเห็นร่างของเด็กอายุแปดขวบเขานั้นจึงได้เลือกที่จะให้โอกาสสุดท้ายกับเด็กชายตัวน้อย เขานั้นอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาและพูดอย่างคนใจดีว่าไอ้หนู ในเมื่อเรานั้นต่างก็มีความข้องเกี่ยวกับท่านพ่อถือว่าเราเองก็เป็นครอบครัวเดียวกันหากเจ้าคิดที่จะเลิกตอนนี้ก็ยังทันข้านั้นจะไม่รังแกเจ้าแต่หากเจ้ายังยืนกรานที่จะต่อสู้อย่าหาว่าข้านั้นไม่ไว้หน้าท่านพ่อล่ะในฝั่งของเด็กดาบนั้นฉายแวว ฉายแววตาที่น่าสะพรึงนะครับเขาเย้ยหยันด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายและพูดขึ้นในทันทีว่าฮึ กูซานตงเอ๋ยเจ้านี่มันช่างหยิ่งผยองเหลือเกิน เด็กดาบนะครับจ้องมองกูซานตงยาดเยียเอ่ออย่างเหยียดหยามและพูดต่อในทันทีว่าถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แต่ท้ายสุดแล้วณที่แห่งนี้นั้นมันคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของจริง เจ้าที่ยังเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในวัยเยาว์และยังไม่เป็นผู้ใหญ่ ในที่แห่งนี้มีผู้คนมากมายที่สามารถฆ่าเจ้าได้อย่างง่ายดายวันนี้นั้นข้าจะสอนบทเรียนให้กับเจ้าแทนท่านพ่อ อย่างน้อยๆหลังจากวันนี้เวลาเจ้าเดินไปไหนจะได้ระวังคำพูดและการกระทำของเจ้าบ้างอย่าเสียใจภายหลังล่ะจำไว้ให้ดีคิดก่อนพูดฮะ กูซานตงนะครับจ้องมองไปที่เขาอย่างแปลกๆเด็กคนนี้ มันคิดว่าตัวเองเป็นลูกของท่านพ่อจริงงั้นเหรอแต่ว่านะครับเมื่อพินิจพิจารณาไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงรวมไปถึงสไตล์การพูดชั้นเชิงและความบ้าระห่ำมันกลับคล้ายคลึงกันขนาดนี้ได้อย่างไรเมื่อเห็นสิ่งนี้พวกเขาเองก็ได้จ้องมองไปที่จัวฟานอย่างแปลกประหลาดพ่อบานจัวนี่นี่มีคุณสองคนงั้นเหรอท้ายสุดแล้วเด็กดาบนะครับไม่ต่างอะไรจากการเอ่อไม่ต่างอะไรจากจัวฟานตอนวัยรุ่นเลย ราวกับว่าถูกแกะออกมาจากแม่พิมพ์ โดยที่ไม่พูดอะไรนะครับจัวฟานของเราไม่ได้ตอบคำถามเขานั้นยังคงจ้องมองดูเด็กดาบที่สืบทอดศิลปะการต่อสู้หลายๆอย่างของเขา ท้ายที่สุดแล้ว เขานั้นนึกเขานั้นเองก็อดไม่ได้ที่จะนึกลึกๆว่า นี่นั้นไม่ต่างอะไรจากลูกของตัวเขาเองในแววตาบัดนี้นั้นกูซานตงจ้องมองจากนั้นสูดหายใจเข้าลึกๆเอาล่ะในเมื่อไม่หยุด ข้าเองจะ จัดการสั่งสอนเจ้าเองในเวลานี้นะครับกูซานตงของเราพูดด้วยท่าทีเย้ยหยัน อย่าอวดดีไปหน่อยเลยอย่าลืมสิว่าเจ้านั้น ถึงแม้ว่าจะ พอมีฝีมือแต่ข้าเองกูซานตงก็ได้รับคำสอนรวมไปถึงการฝึกฝนอย่างการฝึกฝนจากท่านพ่อของข้าโดยตรงกระต่ายน้อยอย่างเจ้าน่ะจะเอาที่ไหนมาสั่งสอนข้า เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะให้บทเรียนใครฮึมทันทีที่สิ้นเสียงนะครับกูซานตงไม่รอช้าเหยียบเท้าของเขาและเคลื่อนไหวไปข้างหน้าในทันทีบัดนี้นั้นกำปั้นสีแดงก็ชกไปที่เด็กดาบโดยไม่รอช้าอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าหมัดนี้นั้นกูซานตงของเราไม่ได้ใช้พลัง มากที่สุดเขานั้นยังพอเขานั้นยังคงออมมืออยู่และแล้วกูซานตงต่อยไปที่เด็กดาบแต่ว่าเด็กดาบนั้นเขารู้ดีว่ากูซานตงยังไม่ได้ทุ่มสุดกำลังนะครับและสามารถหยุดการโจมตีนี้ได้อย่างง่ายดาย เด็กดาบนั้นไม่รอช้าเขานั้นพูดต่อในทันทีว่า เฮ้ไม่เอาหน้า กูซานตง อย่าออมมือสิเดี๋ยวเจ้าจะขายหน้าเอาเอานะข้านั้นรับหมัดของเจ้าได้ด้วยรอยยิ้มที่แปลกๆนะครับปรากฏขึ้นที่มุมปากของเด็กดาบตอนนี้นั้นเด็กดาบไม่รอช้าได้ใช้นิ้วของตัวเองสร้างเป็นดัชนีดาบที่ทรงพลังและแล้วในดวงตาของเขา เราก็จะได้เห็นถึงสายตาที่มั่นคงเขานั้นพร้อมที่จะใช้ดัชนีดาบของตัวเองฟุบชั่วและแล้วคลื่นพลังดาบดัชนีดาบนี้ก็ได้พุ่งเฉียดกูซานตงจากนั้นมันก็หายวาบไปทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าตูม ผู้คนเมื่อเห็นการโจมตีนี้นะครับการสีการโจมตีสีแดงที่ผ่านไปในพริบตาบอกได้เลยว่าทำให้กูซานตงของเรานั้นสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความน่าสยดสยองกูซานตงอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเล็กน้อยหลังจากที่สั่นเทาเขาเองก็หันไปดูเขานั้นเพิ่งรู้ว่าตัวเองถูกกระแทกกลับมา ในเวลานี้กูซานตงของเราถึงกับต้องถอยไปถึงหนึ่งร้อยเมตรก่อนที่เขานั้นจะสามารถหยุดลงได้ ในเวลานี้พวกเขามองไปที่เด็กดาบ ทุกคนที่เป็นผู้ชมนั้นต่างก็ตกตะลึงนี่มัน แก่นแท้แห่งดาบ แก่นแท้แห่งดาบดาบทะลวงฟ้า นำซ้ำมันยังประสานเข้ากับแก่นแท้แห่งดาบ ของดาบเล่มอื่นๆอีกยังเป็นขั้นสูงสุดด้วย มีพละกำลังแค่ไหน มันเป็นดาบที่ทรงพลังมากก็จะเป็นคำพูดกันของผู้ชมนะครับดูเหมือนว่าทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับ วิชาที่เด็กดาบใช้มันคือเส้นมันคือแก่นแท้แห่งดาบหรือว่าเส้นทางวิถีแห่งดาบของดาบทะลวงฟ้านั่นเอง มันนั้นโจมตีขึ้นไปจนทำให้ท้องฟ้านั้นสั่นสะเทือน ในเวลานี้นั้นคลื่นพลังดาบของ เด็กดาบนั้นทำให้กูซานตงของเราต้องรู้สึกหวาดหวั่นเขาที่เห็นแบบนี้ก็รู้ได้ทันทีว่านี่นี่มันเหมือนกับ แก่นแท้แห่งดาบของท่านพ่อคนที่มาถึงเต๋าแห่งดาบขั้นสูงสุดได้มีแต่ท่านพ่อเท่านั้นจะจะเจ้า ท้ายที่สุดแล้วนะครับเมื่อนึกถึงตอนนี้การที่เด็กดาบนั้นได้รับฉายาหรือว่า รับหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์รวมไปถึงเป็นดาบให้กับจั่วฟานมันนั้นก็คงจะไม่เกินจริงเนื่องจากเด็กดาบนั้นได้รับสืบทอดสืบทอดแก่นแท้ของดาบทุกเล่มที่จั่วฟานของเรานั้นเคยฝึกอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงซางกวนเฟยเซียงนั้นกล่าวพร้อมกับชมเชยพยักหน้าเล็กน้อยนะครับจั่วฟานยิ้มมุมปากและพูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้วเขานั้นเคย เขานั้นเคยเข้าร่วมกับร่างกายและจิตใจของข้า ด้วยการหลอมรวมและประสานร่างกายเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันแน่นอนมันก็สมเหตุสมผลที่เขานั้นจะได้รับ เส้นทางวิถีแห่งดาบทั้งห้าของข้าเช่นนั้นแล้วข้าอยากฟังสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเข้าใจ เส้นทางวิถีแห่งดาบที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแหละสิ่งที่ข้าจัวฟานอยากเห็นเฮ้ ที่หกอย่างนั้นเหรอ เตาแห่งดาบไม่ใช่มีแค่ห้างั้นเหรอสร้างกวนเฟยเซียงนั้นอดไม่ได้ที่จะงุนงงนะครับมองหน้าจากนั้นก็คิดเล็กน้อยและพยักหน้าจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้วพ่อบ้านจั่วนั้นสามารถฝึกฝนเส้นทางวิถีแห่งดาบเตาแห่งดาบทั้งห้าได้ สามารถไปจนถึงจุดสูงสุด ในฐานะวิญญาณดาบศักดิ์สิทธิ์ เด็กดาบนั้นจะต้องมีความเข้าใจของเส้นทางวิถีแห่งดาบอย่างลึกซึ้งแน่นอนเพราะฉะนั้นบวกกับการล้อมรวมดาบทั้งห้าเข้าด้วยกันจนมันนั้นเป็นหนึ่งเป็นเป็นหนึ่งเป็นเป็นอันเดียวกันมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปยังเส้นทางวิถีแห่งดาบแบบที่หกข้าเองก็อยากเห็นเหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า ในเวลานี้นะครับ ฝั่งของผู้ชมนั้นต่างก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทว่าในเวลาเดียวกันผู้คนจำนวนมากที่ได้เดิมพันฝั่งกูซางกูซานตงก่อนหน้านี้บัดนี้พวกเขาก็รู้สึกลังเลเมื่อเห็นว่ากูซานตงนั้นกำลังโดนไล่ต้อน พวกเขาพยายามที่จะ เลื่อน พวกเขาพยายามที่จะหยิบสมบัติของตัวเองเลื่อนไปอีกฝั่งซึ่งคียานไฮของเราก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนและดุด่าว่าพวกเจ้าทำอะไรกันบ้าหรือเปล่าบ้านเมืองมีกฎ ในเมื่อพวกเจ้านั้นตกลงที่จะเดิมพันข้างกูซานตงแล้วตอนนี้พอเห็นว่ากูซานตงเสียเปรียบกับคิดที่จะเปลี่ยนเดิมพันงั้นเหรอฮึมมันไม่ง่ายเช่นนั้นหรอกฮึม ให้ตายสิ ในเวลานี้ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นต่างก็ ไม่เชื่อมั่นในตัวของกูซานตงแล้วนะครับ เป็นเด็กดาบที่ได้รับความไว้ใจจากผู้ชมที่อยู่ด้านล่างกูซานตงรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธทุกคนเราต่างก็รู้ดีว่า ผู้ที่ฝึกยุทธนั้นสามารถมีจิตสัมผัสทั้งห้ารวมไปถึงการรับรู้ กลิ่นการมองเห็นรวมไปถึงการฟังเพราะฉะนั้น ที่โต๊ะปนันกูซานตงของเราก็ได้ยินทุกสิ่งอย่างเขานั้นจ้องมองจากระยะไกลและกัดฟันด้วยความโกรธน้อยแน่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นหมดความมั่นใจในตัวข้างั้นเหรอ เอาล่ะข้าต้องเอาคืนกูซานตงของเรานะครับเมื่อนึกเช่นนั้น เขาหดหู่และโกรธเป็นอย่างมากมองไปที่เด็กดาบข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งและพุ่งตัวเข้าไปน้อยแน่ไอ้หนู มาดูกันสิว่าเจ้านั้นจะ ทนได้สักกี่น้ำตอนนี้ข้าจะเอาจริงแล้วระวังตัวให้ดีด้วยเหตุนี้นะครับกูซานตงของเราก็ได้ปลดปล่อยออกปลดปล่อยพลังออกมาเขาไม่มีไม่มีความจำเป็นที่ต้องออมมืออีกตัวอีกต่อไป ตูมบัดนี้นั้นเปรียบประดุจดังคลื่นสึนามิที่โหมกระหน่ำท้องฟ้าสวรรค์และโลกนั้นแทบจะแตกสลายคลื่นกระแทกที่รุนแรงทำให้พื้นที่ทั้งหมดนั้นแยกออกจากกันรอยแตกในอากาศอันมืดมิดก็ได้แพร่งพรายและพุ่งไปยังเด็กชายราวกับว่า ตอนนี้นั้นท้องฟ้าแทบที่จะถล่มทลายกันเลยทีเดียวเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งนี้อดไม่ได้ที่จะจ้องมองแม้แต่อากาศยังแตกออก หากพวกเขาผู้ชม อยู่ใต้การโจมตีนั้นเกรงว่าพวกเขานั้นคงจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆจากการโจมตีของกูซานตงเป็นแน่แท้ยอดเยี่ยมสุดยอดไปเลยการโจมตีนี้นั้นแข็งแกร่ง และแล้วในเวลานี้กูซานตงของเรานั้นก็ได้ใช้พลังเต็มที่ตอนนี้กูซานตงของเราสามารถบดขยี้ได้แม้กระทั่งท้องฟ้าและอากาศอากาศที่แตกออกมันคืออะไรบัดนี้นั้นท้องฟ้าทั้งหมดสั่นสะเทือน เพราะเช่นนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใต้การโจมตีนี้มันจะต้องแตกสลายและตายไปอย่างแน่นอนผู้คนที่วิเคราะห์และจ้องมองการต่อสู้นี้อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเป็นห่วงและจากนั้นหันไปที่จัวฟานและบ่นงุมงำกันว่าพ่อบ้านจัว ตอนนี้กูซานตงกำลังจะฆ่าคน ครู่หนึ่งที่พวกเขาหันไปมองปฏิกิริยาของจัวฟานเพื่อดูว่าเขาจะทำเช่นไรอย่างไรก็ตามเมื่อเห็นว่าจัวฟานยังคงเฉยเมยและจ้องมองการต่อสู้ เขามีเพียงแค่รอยยิ้ม และแล้วจัวฟานของเราก็พูดขึ้นด้วยท่าทีที่ไม่แยแสว่า ไม่เป็นไรหรอกเด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดาถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะพังทลายมันนั้นก็คงจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้อย่างง่ายๆผู้คนเมื่อได้ยินคำพูดของจัวฟานนะครับอดไม่ได้ที่จะตระหนักและเข้าใจความหมายของจัวฟานในทันทีก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับมันคาบเกี่ยวมาจากตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ของ อี พี ที่แล้วอ่า หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ของคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็กินเนื้อหามาเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คลิปนี้ก็จะจบไปที่ตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตอนคำพูดสุดท้ายที่จั่วฟานบอกว่าการโจมตีที่รุนแรงของกูซานตงนั้นคงจะทำอะไรเด็กดาบไม่ได้ง่ายๆ ก็นั่นแหละครับจบไปแล้วผลการต่อสู้น่าจะออกงวดหน้าหรือไม่ก็อีก อีกตอนหน้าเนาะอย่าลืมนะครับสามารถคอมเมนต์กันได้ดูเหมือนว่ากูซานตงของเรานั้นจะเอาจริงและทุ่มสุดกำลังแล้วในตอนแรกการดวล จั่วกูซานตงของเราค่อนข้างเสียเปรียบเนาะเห็นได้ชัดเลยว่าภายใต้ แก่นแท้เส้นทางวิถีแห่งดาบที่เด็กเด็กดาบมีมันก็ใช้พลังของดาบทะลวงฟ้าเนาะ โชว์เทพทำให้กูซานตงของเราเนี่ยต้องรู้สึกหวั่นไหวกันเลยทีเดียว ก็นั่นแหละครับเด็กคนหนึ่งก็ มีพลัง แก่นแท้แห่งดาบห้า ห้าอย่างมีห้าวิถีนำซ้ำเขานั้นบอกว่าตัวเองไปถึงระดับที่หกได้แล้วมันมันน่าจะเป็นการรวม ทั้งห้าเข้าด้วยกันไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะก็ นั่นคือสิ่งที่จั่วฟานอยากเห็นเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนหน้าว่า ความคืบหน้ามันเป็นยังไงวันนี้ผิดพลาดการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ